สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มห้ามีสมาชิกทั้งหมด สี่คน หนึ่งได้แก่นายเกียงศักดิ์อุ่นเพ็ง สองนายธนาวุฒิมูลเพิ่ม สามนายกิติทัศน์อุพันธา และสี่ผมนายปนวัฒน์กองเงินเป็นตากล้อง
สวัสดีครับ ผมได้รับมอบหมายซ่อมบำรุงรถสามล้อคันนี้นะครับ มาดูว่าอะไรจะเสียหายกันบ้าง มาดูกันเลยครับ หนึ่งคาบูต้องได้เปลี่ยน โอ้ควรได้ล้าง เพราะว่าจอดนาน และสองมาดูแบต แบตไม่มีควรซื้อมาใส่ สาม มาดูยางหลัง ยางหลังควรได้เปลี่ยนยางในเพราะว่ายางในหมดสภาพแล้ว มาดูยางหน้ากันครับ ยางหน้าก็ควรได้เปลี่ยนยางในเหมือนกันครับ ซ้ายขวา มาดูขั้นตอนการอัดถังลมนะครับ อัดให้ถึงเลขห้าก็พอแล้วนะครับ ถ้าถึงเลขห้าก็พอนะครับ มันเล็กครับ มาดูขั้นตอนการเติมลมนะครับ มาดูขั้นตอนการเติมลมครับ เติมเติมลมล้อหน้ายี่สิบแปดปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะครับ พอแล้วนะครับ มาดูล้อหลังครับ ต่อไปอีก พออย่าง เติมให้ยี่สิบแปดปอนด์ต่อตารางนิ้วเหมือนกันนะครับล้อหลัง พอแล้วนะครับ มามาดูล้อต่อไปเลยนะครับ ล้อหน้าล้อข้าง หน้าก็ยี่สิบแปดปอนด์ต่อตารางนิ้วเหมือนกันนะครับ ครับมาดูขั้นตอนการล้างรถสามล้อคันนี้นะครับไปดูกันครับ ขั้นขั้นตอนการล้างก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปดูตอนต่อไปครับ มาดูขั้นตอนการถอดแฟริ่งด้านหน้าก่อนนะครับ มาดูขั้นตอนการถอดแฟริ่งด้านข้างกันนะครับ มาดูขั้นตอนการถอดแฟริ่งด้านหลังกันนะครับ ขั้นตอนการถอดรถสามล้อ คันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นการออกแบบระบบบังคับเลี้ยวนะครับของรถ มอเตอร์ไซค์สามล้อของเรานะครับ เรามาดูการหมุนพวงมาลัยนะครับ เลี้ยวขวาล้อหมุนเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายล้อก็จะหมุนเลี้ยวซ้ายนะครับตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยนะครับ ครับก็จะมี คันชักคันส่งอยู่ด้านหลัง นะครับ หลักพวงมาลัยนะครับ ระบบรองรับน้ำหนักก็จะเป็นระบบโช้คนะครับมีปีกนกด้านบนปีกนกด้านล่าง แบตเตอรี่สำหรับสตาร์ทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เครื่องนี้ก็จะมีเกียร์ถอยด้วยนะครับ เกียร์ถอยมีระบบเบรกนะครับระบบดิสเบรกด้านหลัง เรามาดูด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังก็จะมีโช้ค นะครับเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น อาร์มโปรอาร์มนะครับอาร์มใหญ่ ครับมีดิสเบรกด้านหลังนะครับดิสเบรก มีท่อไอเสียมอเตอร์สตาร์ท นะครับมีกล่อง ซี ดี ไอ ครับมีเบาะรองนั่งนะครับ คาร์บูเรเตอร์ การประดิษฐ์คิดค้นของเรา ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ
Gucci belt งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว Yeah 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 ใช่ที่เอว เมียมันทักเข้ามา